ผมเนี่ยเสียดายเวลา เสียดายแรงงาน ในช่วงที่มีแรงงาน มีกำลังหลายๆ ไปหาขายแรงงาน คิดผิดนะครับ แทนที่ที่เฮาเอาแรงงานที่เฮามี เฮามาเฮ็ดของเฮา มาสร้างของเฮา เฮาไปหาเงินมารวมแล้ว 20 ปีมันได้หนี้ แต่บัดนี้เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่เป็นหนี้ บ่ต้องไปหาเงิน ให้เงินมาหา คันเฮาเฮ็ดมื้อนี้ มันสิได้เลยเด้ เฮ็ดหยังก็ซ่างครับ เพื่อพรุ่งนี้อาจสิบ่มีลมหายใจก็ได้ ชื่อคำพันธ์ เหล่าวงศรีนะครับ เป็นปราชญ์ชาวบ้าน สังกัดเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน เป็นหยังคือต้องมาเฮ็ดการเกษตร เนื่องจากว่าไปเฮ็ดธุรกิจอื่นๆ บ่ประสบความสำเร็จครับ หลังจากที่เรียนจบก็ไปทำงานรับจ้างประมาณ 13 ปี แล้วก็ผลที่ได้ออกมาก็คือบ่มีเงินเก็บ เกิดวิกฤตนะครับ ช่วงปี 40 เกิดวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่นะครับ ช่วงนั้นก็หันมาเฮ็ดงานรับเหมาก่อสร้างเพื่อจะหารายได้ แต่ปรากฏว่าติดหนี้ฮอดลูกน้อง บ่มีเงินจ่ายลูกน้อง ในที่สุดก็เลิกล้ม ก็เลยมาคิดใหม่ครับ คิดใหม่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิมีหนทางที่ดีกว่านี้ มาเฮ็ดอาชีพที่มีเงินเพื่ออนาคตนะครับ ครอบครัวสิได้อยู่ดีกินดี ก็เลยตัดสินใจขายที่นะครับ ขายไปใช้หนี้เพิ่น พอได้ใช้หนี้เบิดแล้ว เหลือเงินอยู่แค่ 30,000 บาท จะมาเฮ็ดหยังได้ เพราะว่าเฮาบ่มีที่ที่ทำกินแล้ว ที่อยู่อาศัยก็บ่มี ที่บ้านที่เฮือนก็บ่มีนะครับ จากกรุงเทพฯมาก็มาเช่าที่เพิ่นอยู่ เช่าที่เพิ่นอยู่คืออยู่แปลงนี้ครับ แปลงที่ทำเกษตรอยู่ปัจจุบันนะครับ เช่าอยู่ เช่าแบบว่าบ่ได้เสียค่าเช่านะครับ แต่ว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยคือแบ่งกับเจ้าของที่เพิ่น ที่มาอยู่ตรงนี้ครับ รับเหมาก่อสร้างไปนำ ศึกษาเรื่องของการเกษตรนำ เพราะว่าเฮาบ่มีความรู้ในด้านการเกษตรเนาะ พอเรียนสร้าง พอได้มาศึกษาในเรื่องของเกษตรแล้วเนี่ย โดยเฉพาะเกษตรกรรมยั่งยืน ไปเป็นสมาชิกของเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกภาคอีสาน ดินตรงนี้มันเป็นดินที่ว่าดี ก็เลยคิดว่าเอาระบบเกษตรยั่งยืนที่เฮาไปเรียนรู้มาปรับใช้ในแปลงของเฮา โดยการที่เฮาใช้จุลินทรีย์เป็นหลักในการปรับพื้นที่เฮาให้มันดินมันดีขึ้น มีปัญหาท้อนี่สิบ่บอกว่าเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานเลย เพราะว่าเป็นการปรับปรุงแก้ไข ผิดเป็นครูเนาะ ถ้าเฮ็ดบ่ได้มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ หาแนวทางแก้ไขให้ได้ ในเรื่องการทำการเกษตร คือเกษตรกรรมยั่งยืนในรูปแบบเกษตรแบบผสมผสาน ทำทุกอย่างครับ ทั้งพืช ทั้งสัตว์ ทั้งประมง ก็อันดับแรกคือมีเป้าหมายเนาะ แล้วก็มาเฮ็ดแผนกิจกรรมที่เฮาสิเฮ็ดฤดูกาลต่างๆเนี่ย คือสิบ่ให้ว่างเปล่า แล้วก็เฮ็ดตามแผน ถ้าไปตามแผนแล้วเป้ามันบ่อยู่ไกลครับ หลังจากที่เราเฮ็ดได้แล้วประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งระดับหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าเรามีพออยู่พอกินพอเพียงแล้วลดค่าใช้จ่ายพึ่งตนเองได้แล้วบ่พึ่งพาภายนอกเอิ้นว่าประสบความสำเร็จแล้วนี่คือตัวเองประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วพี่น้องในชุมชนเพิ่นก็เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาอันที่สองหน่วยงานต่างๆเริ่มเข้ามาหาแล้วว่าสมควรที่จะยกย่องให้เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นต้นแบบในเรื่องของการทำเกษตร สิ่งที่ได้จากการทำการเกษตรถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาอยู่ได้อีกอย่างหนึ่งได้พื้นที่ของตัวของ อันที่สองได้มีหม่องที่อยู่อาศัย มีเฮือนอยู่ เงินจากน้ำพักน้ำแรงที่เฮ็ดส่งลูกให้เรียนนี่คือความสำเร็จคือในเรื่องของครอบครัวเนาะ ในเรื่องของชุมชนที่นี่พี่น้องได้มาเรียนรู้มาเอาแนวคิด ไปปรับใช้ผู้ใดเฮ็ดอีหลีเฮ็ดได้ก็สำเร็จ ถือว่าเป็นบุญกุศลอีกอันหนึ่ง อันที่สามเป็นอื่นๆคือ ทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยเห็นสำคัญว่าเฮามาอยู่จุดนี้แล้วน่าสิให้กำลังใจไหมให้กำลังใจคืออาจจะเป็นเกียรติบัตรเป็นรางวัลต่างๆรางวัลใหญ่ๆจากพระราชวังคือเป็นผลงานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ประกวดผลงานกลุ่มทฤษฎีใหม่อีกผลงานหนึ่งก็คือปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ที่สำคัญที่สุดคือกิจกรรมถึงจิบ่สร้างเงินหลาย แต่มันอยู่พอดีพอกินพอใช้นะครับเหลือกินจังแจกจ่าย จำหน่ายขายให้มาเป็นทุนต่อพอได้ ไปทางหน้าได้